เลขแปดค่ะ
และอังคาร
เลขสามค่ะ
นะครับสองศูนย์เจ็ด หกห้าแปดและสามนะครับดูผังดาวหรือกลุ่มดาวที่ขึ้นหรือวงกลมที่เขียนไว้ให้นะครับ ทีนี้ในกลุ่มดาวเจ็ดตัวนี้ นะเบื้องต้นแต่ก่อนเราต้องยำมันก่อนยำคือการจับคู่แบบไม่ซ้ำนะครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวจากดาวจันทร์เลขสองครับ
เลขสองมาจับคู่ได้เป็นสองศูนย์ สองเจ็ด สองหก สองห้า สองแปด และสองสามค่ะ
เลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์ค่ะ จับคู่ได้เป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สามค่ะ
เลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดค่ะ จับคู่ได้เป็นเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดแปด และเจ็ดสามค่ะ เลขหกจับคู่ได้เป็นหกห้า หกแปด หกสามค่ะ เลขห้านะคะ จับคู่ได้เป็นห้าแปด ห้าสาม คู่สุดท้ายคือแปดสามค่ะ
ครับจับไม่ซ้ำทุกคู่กรองไว้ก่อนนะครับท่านจะเลือกตรงนี้ก็ได้อ่าหรือจะให้เหลือกองดาวเด่นแล้วจับคู่ให้เหลือน้อยลงท่านจะเลือกชุดไหนก็เอาเลยก็จดเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่าในกลุ่มดาวเจ็ดตัวนี้ก็เรียกว่าดาวทักษะแล้วกันนะครับเราดึงกระแส